อือ Q มา Y ต่อด้วย Y J แตกไหมอุ้ยสวยงามอะสวยงามครับ Q นั่นแหละครับสิ่งที่ต้องการ big win แตกไปซะไอ้หนู เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอเคครับ super mega win กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเก๋าคมทีวี โอเคครับ ก็มากับทุน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เอ่อ อยู่กับ อ่าอาแปะยาวๆนะ <coughs> ไปเลยครับ ซื้อ future ไป ซื้อ free spin ไป หนึ่งพัน เลย โอเค มาดูกันว่า จะสู้ทุนน้อยได้ไหม <coughs> เพราะว่าทุน หนาทำเป็นครั้งแรกเลย ทุนพันห้านะ เออ ก็ เงินเหลือมาจากคลิปที่แล้วล่ะ จิกเมียมา <laughs> ไปครับลุ้นกันเลย <coughs> ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้ <coughs> ประเทศไทยเป็นกันเยอะเหลือเกิน อืม ช่วงโควิดก็ต้องอย่างนี้นะครับ <laughs> ถูกใจสายปั่น อ่า สายนักลงทุน เลยทีเดียว แล้วอย่างคลิปต่อไปเดี๋ยวผมว่าจะลองทำ จัดอันดับเกมที่มัน ช่วงนี้ที่มันเล่นได้นะครับ อ่า ว่าช่วงเวลาไหนมัน แล้วก็ทดลองช่วงเวลาด้วย ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปต่อไปเลย ฮะ ดูในเกมเลย คูณสิบสองกับ อีกฟรีหมุนครับ สิบฟรีหมุน <coughs> อ่า ทุนแค่นี้เอา ห้าหกพันแล้ว ห้าหกพันก็พอแล้วนะ เออ ทุนมาก ทุนมาก เล่น เล่นมากได้มาก เล่นน้อยได้น้อย <laughs> อ่ะ ยังเงียบอยู่นะ ไม้แรก อุ้ย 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 อืม ป่ะ ร้อยเก้าสิบสองบาท โอเค big win เท่าไหร่ สี่ ห้าร้อยยี่สิบแปด โอเคครับ มา ไม่ขาดทุนก็พอ สวัสดีคนที่นอนดึกนะครับ อ่า วันนี้ทำคลิปดึกหน่อย ลงคลิปดึกหน่อยครับ วันนี้ เออ <coughs> พอดีเก๋าคมเพิ่ง ตื่นเลย โห แม่งอยู่ทุนเลย <laughs> อยู่ทุนก็อยู่จริงๆ ไปหมุนล้างกระดานไปก่อนนะ อย่าเพิ่งรีบ อุ้ย ตัวอีกตัวอีกตัว อื้อหือ เกือบได้ฟิวเจอร์ฟรีเลยนะ เออ บ้า บิดยี่สิบเงียบจ้อยเลยนะ เออ เงียบเลยทีเดียว อุ้ยสิบ ไม่ต่อเนื่องเลย สวัสดีสายนักลงทุนที่นอนดึกทุกท่านด้วยนะครับ เอ่อ ว่าคลิป ตื่นเช้ามาฝากดูคลิป ผมอุ้ย วินเต็มแถบครับ วินแปะนอนมาอย่างนี้ อืม ร้อยแปดสิบ อ่า หน้าสวย หน้าสวย อือ อ่า โอเคครับ ทุนร้อยห้าสิบนะครับ ซื้อ free spin เอาครับ bet ยี่สิบ จัดไป หนึ่งพัน บาท มาดูว่ามันจะ รอดหรือจะร่วงนะ วันนี้ ถ้าได้ก็ขอนิดเดียวอะ แมวเยอะ ช่วงโควิด โอ้ย เศรษฐกิจมันไม่ดี <coughs> ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ หมุนกันต่อเรื่อยๆเลย เออ ล้างกระดานไปก่อน เดี๋ยวสักพักก็จะ ซื้อ free spin อืม บิน บินมาแบบนี้ โอ้โห scatter โห แวบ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 นะ ช่วงนี้ อ่า จะว่าไง ลูกพี่ จะให้ หมุนฟรีหรือเปล่า วันนี้ อืม แป๊บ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  เฮ้ย อืม เคมา เหมือนจะ เหมือนจะคอมโบต่อนะ แต่ว่า ค่อนข้างที่จะ ไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ อ่ะ ไปเรื่อยๆ ยังอยู่ทุนครับ ยังอยู่ทุน ยังอยู่ในเกมอยู่ ไป หมุนกันต่อเลย รอเวลานะ เออ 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 อีกตัว อีกตัว ขออีกตัว สวยงามครับ เออ อย่างนั้นแหละ มาครับ ได้หมุน free spin ฟรีๆนะ เออ ไปครับ เอาที่ตัวหมุนก่อนเลยครับ ข้างบน สวยครับ สวยครับ เออ หมุนเอาก็ ก็ได้ free spin ฟรีเหมือนกันนะอ่าต้องใจเย็นหน่อยอุ้ยนิดเดียวนะ เสียวตัวคูณนี่ครับไป อ่ะเอาต่อดีกว่า เสียวไม่เสียวตัวคูณนี่นะครับ เสียวติดม่วงครับ อืมอ่า หลอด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 อยู่นะ ของฟรีหลอดอยู่นะของฟรี อืมส่วนมากผมได้ ผมได้ของฟรีส่วนมากจะ หมุนแล้วก็ติดเหมือนเดิมเออเอาน้อยๆกินน้อยๆเดี๋ยวครับ ไปครับดูกันต่อเลยเอ้ยประทัดเต็มแบบนี้ เอ้ย Q มา Y ต่อด้วย Y J แตกไหมอุ้ยสวยงามอะสวยงามครับ Q นั่นแหละครับสิ่งที่ต้องการ big win แตกไปซะไอ้หนู เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโอเคครับ super mega win ไปครับสวยครับ ไปกันต่อเลยนะแบบนี้ สวยครับสวยครับ หมายเดียวรู้เรื่อง ของฟรีครับ อู้ย เจ ป๋าครับวินวินวินมาแตกต่อครับแตกต่อ อุ้ย big win สวยงามเลยทีเดียว สวยครับหกร้อยสิบหก มาครับของฟรีนะของฟรีพอซื้อ <laughs> ซื้อเอาไม่ไม่แตกแหงของฟรี ได้อยู่เอาเรื่องอยู่ครับ วันนี้ กับเวลา ตีหนึ่งเกือบตีสองนะเออเวลาเดิมเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาทดลองเล่นเวลาตั้งอ่าตั้งแต่ช่วงเวลานะเวลาไหนที่มันแตกดีกว่ากัน อ่าเราจะมาลองจัดลำดับดู สวยครับ สี่พันสิบแปด บาทครับอ่า ตอนนี้ก็ ห้าพันห้าร้อย แล้วนะ เอาไงครับ จะไปต่อหรือจะพอซัมนี่นะ ต่อสิครับ ยัง มันเร็วเกินไปครับที่จะหยุดแค่นี้ไปครับหมุนต่อ <coughs> เต็มครับ สวยครับวันนี้ หน้าสวยเลยครับหน้าสวยเลยทีเดียว ไป ไปข้างนอกก็ระมัดระวังตัวด้วยนะครับช่วงนี้ล้างเจลแอลกอฮอล์ด้วย <coughs> อย่างผมนี่ก็อาการ ไม่น่าจะรอด <laughs> ไปครับเบ็ดหกสิบบาทครับอย่าไปรอ ได้ทุนหนาแล้วก็เพิ่มเบ็ดไปเลย อย่าไปเล่นเบ็ดเดียว นานครับเดี๋ยวมันดูดคืน อี วันนี้ก็เสียงก็จะแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าไม่ค่อยสบายอีก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ จะไปโรงพยาบาลสักหน่อย ไปตรวจโรคตรวจอะไรหน่อยนะ โอเคนะวันนี้มาทำคลิปให้ แฟนคลับเก๋าคมให้ดูนะเออ ทุนทุน ทุนหนานะวันนี้ทุนร้อยห้าสิบบาท มาครับยังอยู่กับกำไรเหลือๆนะเออก็หมุนไปต่อเลยอุ้ยเหมือนจะเข้า free spin ฟรีหรือเปล่า มาหรือเปล่าครับแบบนี้ มาหรือเปล่าอีกขออีกตัวนะขออีกตัว โอ้เออสวยงามครับสวยงาม บ้าวันนี้ ของฟรีบ่อยนะไปครับสตาร์ทไปเลย <laughs> ไม่รีรอครับไป ถ้ามันจะได้มันก็ต้องได้สินะ อุ้ยเอ สิอืมสิบต่อ มา big win ครับดอกแรก โอ้โห พันแปดเจ็ดสิบสองบาท สวยสวย แตกสวยมากวันนี้ ไปครับไม่มีอะไรที่ต้องเสียแล้วนะครับ เพราะว่าได้กำไรเหลือๆนะครับตอนนี้ ไปครับ ไปเหลืออีก หนึ่ง อืมดอกสุดท้าย โอเคครับ แบบนี้ก็แตกสวยครับ สองพันหกสิบสี่ บาทครับมาดูเงินรางวัลรวมก็ เจ็ดพัน นะเออ เอายังไงครับ แต่ อ๋อน่าจะพอแค่นี้นะครับอ่าก็ ฝากไปที่คลิปต่อไปนะครับจะทำ คอนเทนต์เกี่ยวกับจัดเกมที่แตกดีที่สุดอ่าประจำสัปดาห์นะครับคลิปต่อไปนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ไปครับ เจอกัน